คินัวนะครับเป็นหนึ่งใน superfood และในปัจจุบันเนี่ยก็เป็นที่นิยมมากขึ้นนะครับหลายๆคนก็จะรับประทานแทนส่วนของคาร์โบไฮเดรตในอาหารจานหลักนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวพลจะนำคินัวเนี่ยครับหุงให้สุกดีนะครับแล้วนำมาเป็นส่วนประกอบในสลัดหลากสีสันกับเมนู Quinoa Rainbow Salad ครับคินัวจะมีหลากสีนะครับก็จะมีสีขาวแบบนี้นะครับหลายๆคนก็อาจจะเคยเห็นที่เป็นสีแดงนะครับสีดำไม่ว่าเป็นคินัวสีไหนคุณค่าไม่แตกต่างกันนะครับในการหุงนะครับให้คินัวมีกลิ่นที่หอมไม่มีกลิ่นดินนะครับง่ายดายมากครับเราจะนำคินัวนะครับไปล้างผ่านน้ำก่อนสัก 2-3 น้ำหลังจากนั้นก็สะเด็ดน้ำแล้วใส่ลงในหม้อครับตามด้วยน้ำสะอาดแช่น้ำไว้นะครับประมาณสัก10นาทีก่อนที่เราจะนำไปตั้งไฟหลังจากที่เดือดนะครับปิดฝาลดไฟหุงให้สุกดีใช้เวลาประมาณ15นาทีครับพอครบ15นาทีนำออกมาพักอีกประมาณ3นาทีนะครับก่อนที่เราจะเปิดฝาหม้อแล้วก็คดคินัวให้โดนอากาศเล็กน้อยครับเสร็จเรียบร้อยครับคินัวของเราเม็ดพองสวยมากทีเดียวนะครับเราจะพักให้เขาเย็นลงที่อุณหภูมิห้องนะครับใช้เวลาไม่นานครับในระหว่างนี้เดี๋ยวเราไปทำน้ำสลัดกันเลยครับ และส่วนประกอบที่ขาดไม่ได้นะครับในน้ำสลัดก็คือน้ำมันครับเราใส่น้ำมันรำข้าวคิงนะครับลงไป2ช้อนโต๊ะครับบทบาทของน้ำมันในน้ำสลัดนะครับก็คือว่าเขาจะช่วยเคลือบชิ้นอาหารของเรานะครับให้มีลักษณะที่เงาสวยนะครับนอกจากนั้นนะครับการที่เราใช้น้ำมันรำข้าวคิงมาเป็นส่วนประกอบในการทำน้ำสลัดสูตรนี้นะครับข้อดีของเขาก็คือว่าน้ำมันรำข้าวเนี่ยครับเขาจะมีคุณลักษณะที่มีรสเป็นกลางไม่มีกลิ่นนะครับดังนั้นจึงทำให้กลิ่นหอมของกระเทียมของขิงแม้ว่าเราจะใช้ในปริมาณไม่มากนะครับก็มีความโดดเด่นแถมน้ำมันรำข้าวเนี่ยครับยังช่วยทำให้น้ำสลัดของเราเนี่ยมีลักษณะที่เบานะครับแล้วก็ไม่เคลือบลิ้นอีกด้วยครับนอกจากนั้นน้ำมันรำข้าวยังมีวิตามินและก็สารต้านอนุมูลอิสระตามธรรมชาติอยู่มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นโอริซานอลไฟโตสเตอรอลวิตามิน E ช่วยต้านอนุมูลอิสระแล้วยังช่วยลดคอเลสเตอรอลในร่างกายเราด้วยครับเอาละตอนนี้นะครับน้ำสลัดของเราเรียบร้อยแล้วครับนอกจากคินัวนะครับที่ตอนนี้เย็นลงดีแล้วเนี่ยผักสลัดในสูตรนี้หลากสีสันจริงๆครับเดี๋ยวเราไปเตรียมกันเลยครับ แครอทครับพริกหวานกะหล่ำม่วงนะครับ มะเขือเทศเชอร์รี่นะครับถั่วอีดามาเมะนะครับแตงกวาญี่ปุ่นนะครับข้าวโพดครับผมคลุกต่อเบาๆนะครับเพิ่ม herb ลงไปนิดหนึ่งนะครับผักชีครับผมต้นหอม ด้านบนนะครับพลจะเพิ่มความกรุบกรอบนะครับเราจะโรยเป็นถั่วลันเตาเคลือบวาซาบินะครับแล้วก็งาขาวคั่วอีกเล็กน้อยครับสีสันน่ารับประทานมากทีเดียวนะครับและสำหรับคินัวเองนะครับหลายๆคนก็จะใช้ทดแทนคาร์โบไฮเดรตในอาหารจานหลักดังนั้นสลัดสูตรนี้นะครับหลายๆคนที่ดูแลในเรื่องน้ำหนักนะครับก็สามารถรับประทานเป็นอาหารจานหลักได้เช่นเดียวกันครับนอกจากนั้นสูตรนี้ก็ยังเป็นมังสวิรัติด้วยนะครับลองทำกันดูนะครับคินัวเรนโบว์สลัดครับ